ดครับหนึ่งนับก็ต้องออกมาอย่างนี้โอ้โหแล้วฮุกซ้ายสูงครับที่แตกต่างกัน
ครับ
ทีหนึ่งแข้งขวามาขวาคืนเกี่ยว
เดิม เอาละครับเดินเข้ามาแม่อาลีนี่แม่พยายามต่อยหมัดครับเอาละครับย้ำเข้าไป
ครับ ขยับเตะขวามาเขี่ยแข้งขวาขึ้นไปครับบวกมา เตะเจาะยางฮุกไปครับเตะซ้าย
ขยับเดินครับอาลีเลซ่าครั้งแล้วนะครับแข่งของอ้าวแต่ว่าโดนหมัดครับโอ้หล่นเลยครับ โอ้คอ
บัญชีแล้วไหมครับเท็กซัสครับ มี back kick ครับหมัดขวามาหมัดคืนฮุกซ้ายครับต่อยซ้ายครับ ตีก็วงในแล้วก็ทิ้งล้มลงไป ขยับเตะซ้ายซ้ายคืนครับเดินดูมั่นใจเลยครับ นี่ครับสิบต่อแปดครับหนึ่งนับก็ต้องออกมาอย่างนี้โอ้โหแล้วฮุกซ้ายครับ โอ้เต็มเต็มเลย
เดี๋ยวดูว่าจะจบลงตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับโอ้เอาละครับแม่โดนตรงไหนก็
คอไม่ก็ยังอยู่เฉยครับ เตะขวาต่อยขวาครับเท็กซัสตอนนี้โอ้ยหมัดขวาหมัดขวาตีเข่าครับ ยังกอดเอาไว้ครับอาลีเลซ่ายังเมาอยู่ยังเมาอยู่ครับโดนหมัดแล้วก็ทิ้งตัวช็อตนี้จบเลยครับ
โอ้โหอันตรายมากๆนะครับจังหวะจากมาเลเซีย ดูมือเลยครับที่